อยู่บ้านแต่ละมื้อนี่เฮ็ดอิหยัง เป็นคำถามที่เจอบ่อยที่สุดเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะคนในหมู่บ้านนะคะ มักจะถามค่ะว่าปุ๋ยเฮ็ดอิหยังอยู่นะคะ ทุกมื้อนี้ได้ขายของบ่ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ มาค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยสิพามาเบิ่งนะคะหนึ่งมื้อกับการเฮ็ดงานของปุ๋ยค่ะ มื้อนี้ก็สิพิเศษแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ มื้อนี้พ่อสิพาไปหว่านปุ๋ยอยู่นาน้อยเนาะจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนก็สิสงสัยจ้าว่าปุ๋ยอยู่บ้านปุ๋ยเฮ็ดอิหยังแล้วได้รายได้มาจากไสนะคะ ปุ๋ยสิบอกเลยค่ะว่าอาชีพของปุ๋ยก็คือแม่บ้านค่ะ แม่บ้านในที่นี้บ่แม่นว่าปุ๋ยไปรับจ้างเฮ็ดงานบ้านเด้อค่ะทุกคนก็คือแม่บ้านที่ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่นะบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเอาเงินใส่ใส่กับผู้ชายนั่นล่ะจ้าเพิ่นหาให้ใช้นำนะคะ ในแต่ละเดือนเพิ่นก็บ่ได้ให้หลายดอกจ้าให้พอตั้งแต่ได้ซื้อกับข้าวนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีงวดรถปิกอัพนำจ้าทุกคนกับผู้ชายนั่นล่ะเป็นผู้จ่ายให้คือเก่าเขาจ่ายให้ซ้ำนี้มันก็ดีแฮงแล้วค่ะทุกคนสิไปเรียกร้องอีหยังอีกนะคะบ่ได้มาหน้านี้โดนแฮงคักแล้วจ้าพี่น้องโอ้ยนี่มันป่าหญ้ามันบ่แม่นป่าข้าวจ้าฝนก็ทิ้งช่วงนะคะทิ้งช่วงไปโดนค่ะอีหลีนี่ค่ะจนกระทั่งว่าข้าวตายเบิดเลยนะคะพ่อก็ได้ให้เขามาฉีดยาฆ่าหญ้าให้เนาะจ้าตอนนี้ก็เลยสิเอาปุ๋ยยูเรียมาออยซะก่อนนะคะมื้อนี้ก็หว่านปุ๋ยกันสองคนกับพ่อคือเก่าจ้าหน้านี้ก็คือโดนๆดอกค่ะสิได้มาเทื่อนึงนะคะที่เห็นเขียวๆนั่นบ่แม่นว่าต้นข้าวได้นั่นต้นหญ้าใบข้าวเด้อจ้าพี่น้องนะคะหลายคักอีหลีค่ะหน้านี้ทุกๆปีนะคะทุกคนก็สิบ่ค่อยได้ข้าวเนาะจ้าก็สิได้อยู่สองงานทางล่างนะคะงานเทิงนั่นก็คือสูงแฮงเนาะจ้าน้ำบ่มีเลยนะคะหว่านปุ๋ยมาจักเท่าใดคู่ก็บ่เมื่อยเท่ามาแม่นบักพร้าวดอกเด้อค่ะทุกคนเมื่อยคักอีหลีค่ะไม้สาวกันหนักคักจ้าบักพร้าวไฟมีอยู่สามหน่วยเนาะจ้าก็สิแม่นเมื่อเบิดเลยนะคะเอาไปไว้ถ้าเฮ็ดขนมกินเนาะจ้ากำลังคิดอยู่ว่าคันมื้ออื่นผ่าบักพร้าวเบิ่งเนาะจ้าคันเนื้อมันพอดีนะคะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดขนมเค้กบักพร้าวสู่ทุกคนเบิ่งเด้อจ้าเอ๊ะหรือว่าเฮาสิเฮ็ดขนมบ้าบินดีคะทุกคนขนมบ้าบินก็แซ่บเด้บ่ได้เฮ็ดโดนแฮงแล้วค่ะแม่นบักพร้าวแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเฮาก็สิเมื่อเถียงเฮาก่อนจ้ามาฮอดเถียงนาน้อยเฮาเฮาก็นอนเว้นไปสักก่อนจ้าจักตื่นนึงนอนตื่นขึ้นก็สิหาแนวเปรี้ยวๆกินก่อนจ้าเปิดตู้เย็นมาพ้อบักแซวนะคะทุกคนหลานเก็บมาไว้ให้เนาะจ้าป๊าดมีแต่หน่วยงามๆนะคะก็บ่รอช้าเลยจ้าทุกคนเฮ็ดแจ่วผงๆแบบนี้นะคะบัดที่นี้ก็คุยจ้าพี่น้องคุยแจ่วหลายๆนะคะส้มคักส้มแน่ค่ะพี่น้องคะในขณะที่พากย์เสียงอยู่นี่น้ำลายแตกไปหลายเทื่อแล้วจ้าพี่น้องอยากกินอีกนะคะแซ่บคักจ้าตกบ่ายๆมาบัดที่นี้คุณยายก็สิใส่ให้ผ่าบักพร้าวเนาะจ้าเพิ่นสิเฮ็ดขนมหวานนะคะเฮ็ดแล้วก็สิแบ่งกันนั่นล่ะจ้ากับหลานเพิ่นนะคะผ่าบักพร้าวขูดบักพร้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าก็สิเป็นเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮาละเด้บัดทีนี้สี่โมงแลงแล้วเมนูกับข้าวเฮามื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นผัดหมี่เนาะจ้าผัดหมี่แซ่บๆกินกับตำส้มบักหุ่งเผ็ดๆเนาะจ้าพี่น้องป๊าดคือสิเข้ากันนะคะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นเมนูง่ายๆให้เด็กน้อยได้กินก่อนเนาะจ้าเพราะว่าหลานเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะเจียวกระเทียมให้หอมเลยเนาะจ้าหลังจากนั้นก็ตอกไข่ลงไปประมาณสี่หน่วยเนาะจ้ามื้อนี้ก็สิใส่เส้นทั้งเบิดสองห่อเนาะจ้าตอกไข่ลงไปแล้วก็สิยีไข่ให้มันสุกเลยนะคะหลังจากนั้นก็สิเติมน้ำลงไปจ้าก็สิปรุงรสแบบทั่วไปเลยนะคะเหมือนผัดทั่วไปเลยนะคะใส่ผงชูรสเนาะจ้าแล้วก็คนอร์นะคะตามด้วยน้ำตาลทรายเนาะจ้าน้ำตาลก็สิใส่หลายแหน่จักหน่อยนึงนะคะเพราะว่ามักกินหวานๆเนาะจ้าใส่น้ำปลาลงไปนะคะตามด้วยซีอิ๊วดำหวานเนาะจ้ะผัดให้เข้ากันแล้วก็ซิมรสเบิ่งนะคะขาดเหลือหยังก็เติมเอาเนาะจ้ะเอาให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะคะหลังจากนั้นก็สิใส่เส้นหมี่ขาวที่เราแช่น้ำไว้ลงไปเลยเนาะจ้า ผัดโคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคน คันน้ำแห้งแล้วเนาะจ้ารสชาติแซ่บแล้วนะคะก็ยกลงได้เลยเนาะจ้าขั้นตอนต่อมาบัดทีนี้ก็สิมาฝานบักหุ่งนะคะ บักหุ่งเฮาก็ยังหน่วยอ่อนอยู่เลยค่ะ ทุกคน มันก็อาจจะออกขมๆแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้าแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ กินคือเก่านะคะ ความอยากเนาะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้าบัดทีนี้ก็สิเอิ้นลูกเอิ้นหลานเอิ้นสามีมากินนะคะก็บ่มีผู้ใดมากินนำเนาะจ้าก็จัดไปเลยจ้าคนเดียวนะคะสำบายใจเนาะจ้าเอิ้นยากเอิ้นซ่าหลายยามเฮ็ดให้กินบ่กินนะคะบัดทีนี้ก็สิเข้าสู่เมนูถัดไปเด้บัดทีนี้กับข้าวลูกกับข้าวหลานแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าก็สิเป็นกับข้าวของอีพ่อเฮาแล้วบัดทีนี้อีพ่อคั่วไก่ไว้ให้เรียบร้อยเนาะจ้าสั่งความไว้ว่าให้เฮ็ดเบิดโตเลยนะคะเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดว่าซั่นเนาะจ้ามันสิเฮ็ดจั่งใดได้ก็สิต้มเท่านั้นตั่วเฮ็ดเมนูอื่นก็บ่กินเนาะจ้าพี่น้องก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนะคะอยากกินตั้งแต่ซดน้ำก็สิต้มไก่เท่านั้นตั่วเมนูต้มไก่บ้านซดน้ำร้อนๆจ้าทุกคนมีสูตรเด็ดนำเด้อมื้อนี้ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปนะคะผักติ้วจ้าพี่น้องหาใบบักขามบ่ได้นะคะปรุงบ่ทันเนาะจ้าเคล็ดลับความแซ่บมันอยู่หม้องนี้จ้ะทุกคนนี่ล่ะใบอันนี้นะคะคือจั่งคล้ายๆใบมะระนี่แหละเนาะจ้ะใส่ลงไปแล้วเนาะจ้ะใส่เกลือลงไปแน่นะคะ เพิ่มความนัวเนาะจ้ะหลังจากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ กดไก่ลงไปให้มันถืกความร้อนเนาะจ้ะใส่เลือดลงไปนำนะคะ ของมักของแซ่บเนาะจ้ะอีพ่อก็สิจ้องตับตลอดล่ะจ้ะกับเลือดนะคะ ใส่บักพริกลงไปแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่มความเผ็ดนะคะเสียดายยอดข่าจ้ะพี่น้องก็เลยเด็ดใส่ไปนำนะคะปรุงรสด้วยผงนัวเนาะจ้ะแล้วก็ใส่คะนอลงไปนำเนาะจ้ะในระหว่างที่รอไก่เปื่อยนะคะเฮาก็สิมาเก็บใบอันนี้ค่ะบ้านปุ้ยเอิ้นว่าผักอีตูไทยเนาะจ้ะก่อนสิปรุงหม้อเฮาก็ใส่ผักอีตูไทยลงไปนะคะ อันนี้ก็ให้พ่อใหญ่ซิมเนาะจ้ะว่ามันแซ่บละบ่แล้วว่ามันพอดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ มาเด้อค่ะ ทุกคนมากินข้าวกับต้มไก่นำกันนะคะ ซดน้ำร้อนๆเนาะจ้ะพี่น้องลองคอนะคะ โอ้ดีคักขนาดเลยจ้ะ